องค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลอุดมทรัพย์ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย งานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดคำช้อยบะใหญ่ ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา สองวัน สองคืน ในงานจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ อาทิ การประกวดธิดานพมาศ การจำหน่ายกระทง ร่วมบุญกับทางวัด การลอยกระทง ชมมหรสพ ดนตรีย้อนยุค
วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น
และการแข่งขันกีฬามวยไทยทั้งสองคืน มียอดมวยระดับแนวหน้ามาชกในรายการ โดยทีมงานผู้ใหญ่ธเนศวันกิ่ง และโปรโมเตอร์สายันเชยสำโรง รับประกันความมันระดับ ห้า ดาว อย่าลืม เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนี้ เที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทง นายชัยนาทจรกิ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ พร้อมคณะผู้บริหาร นายไตรรัตน์คล้ายกิ่ง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ นายบารมีพิมเคน ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลอุดมทรัพย์ ร่วมกับผู้นำชุมชน และคณะกรรมการวัดคำช้อยบะใหญ่ ลอยกระทงวัดคำช้อยบะใหญ่ ไม่ผิดหวังแน่นอน เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนี้ ณ วัดคำช้อยบะใหญ่ ร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี ที่วัดคำช้อยบะใหญ่ ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวง